เป็นไปได้ว่าหลังจากนี้ Bitcoin น่าจะกลับไปเลยแสนได้ พี่บิตมองยังไง
ก็เห็นตรงนะ <laughs> คือถามว่าหลักที่เป็นแสนเนี่ยก็ไม่น่าจะมีปัญหานะ แล้วเผลอๆมันจะเลยไอ้ high เดิมขึ้นไปด้วยซ้ำ ล่าสุดดูสิที่มันดีดขึ้นมาแค่ว่าปลดล็อกเรื่องของความกังวลนักลงทุนแค่เนี้ยมันดันขึ้นไป 93,000 94,000 อ่ะ คืออย่างแรกที่มองก็ต้องมองว่า Bitcoin มันแปลก คือถ้าเราดูรอบนี้คนก็จะถามว่าตกลง Bitcoin เป็น Safe Haven หรือเปล่า ถ้ามันเป็น Safe Haven จริงอ่ะ มันต้องขึ้นเหมือนทองดิ ตอนที่คนกังวลเนี่ยทองขึ้น แต่ว่า Bitcoin กับหุ้นตก แต่ทำไม <laughs> รอบนี้
Follow the money.
เนื่องจากว่าสถานการณ์ช่วงนี้เฟิร์นเชื่อว่าคนด้วยนักลงทุนหลายๆท่านด้วยก็ตั้งตารออยู่ว่าเอ๊ะรอบนี้จะเป็น bull run ของ Bitcoin แล้วหรือเปล่าพี่บิตมองยังไงคะ
โห มาถึงจั่วถาม <laughs> bull run แล้วหรือเปล่า คือจริงๆจริงๆ มันอาจจะต้องระวังนิดนึง มันอาจจะเป็น bull trap ก็ได้ แต่เพียงแต่ว่าในภาพยาวเนี่ย เอาตามความรู้สึกพี่นะ คราวที่แล้วที่พี่มาเล่าให้เราฟังเนี่ย พี่ยังบอกว่าจริงๆแล้ว คิดว่ามันยังไม่ถึงรอบใหญ่ของมันจริงๆ อันนี้คือเดานะ ต้องบอกว่า <laughs> โขดเอาไว้ก่อน เพราะว่า คราวที่แล้วมานี่รู้สึกว่ามันยังไม่ได้ผ่านไอ้รอบของ halving ที่ผ่านมาเลยเนาะ ใช่ไหม ทีนี้มันก็เพิ่งจะถึงแบบ ครบปีอะไรประมาณนี้ ซึ่งพี่คิดว่ามันยังมี room อีกสักนิดหน่อยนะ ซึ่ง สภาวะที่มันแบบสุกงอมทั้งทุก condition เนี่ย มันยังไม่เกิดขึ้น จริงสำหรับความคิดพี่ อันนี้ แหม คนตอนที่สองว่าความเห็นส่วนตัวนะ เดี๋ยวคนจะคิดว่าไอ้ความเห็นนี่มันเป็นความจริงนะ เตือนคนที่เข้ามาฟังนิดนึงแล้วกัน ประเด็นแรกที่พี่คิดว่ามันยังไม่สุกงอมเนี่ยก็คือว่า condition แรกเลยเนี่ยคือผลของ halving เนี่ย มันยังไม่ได้เห็นเด่นชัดมากขนาดนั้นนะ คือมันยังต้องสะสมความรู้สึกของคนไปพอสมควรในการที่ว่ามันหา Bitcoin ที่ผลิตใหม่ในระบบเนี่ย ยังไม่ได้ยากขนาดนั้น เพราะว่ามันยังมีของในสต็อกอยู่ แล้วก็ มันต้องใช้เวลาในการที่จะทำให้คนรู้สึกว่าปริมาณ Bitcoin มันลดลงจริงๆนะอันนี้เป็น condition ที่1เนาะ แล้วก็ condition ที่2ที่ พี่คิดว่ามันน่าจะต้องประกอบและประจวบกันถึงแม้ว่าเราจะบอกว่า Bitcoin เองเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่มันไม่ได้ แบบมีความเชื่อมโยงกับระบบเศรษฐกิจหรือว่ามันแบบ uncorrelate กับระบบเศรษฐกิจเนี่ยแต่ว่าก็บอก แบบปฏิเสธไม่ได้ว่า เวลาที่มันมีการขึ้นลดดอกเบี้ยอะไรเนี่ยมันจะมีผลเพราะฉะนั้น สิ่งที่พี่คิดว่ามันจะเห็นเนี่ยก็คือว่า มันน่าจะมีการลดดอกเบี้ยใช่ไหมจริงๆทุกคน เก็งกันหมดนะว่าเอ้ยไม่นานหรอกเดี๋ยวเฟดก็คงจะลดดอกเบี้ยนะครับซึ่งโดยพื้นฐานเราพอจะทราบกันดีอยู่ว่าถ้าเฟดลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่ สินทรัพย์เสี่ยงมันก็จะได้อิทธิพล ได้ผลประโยชน์ไปในทิศทางบวกเนาะก็จริงๆมันไม่ใช่แค่ Bitcoin หรอกตัวหุ้นอะไรมันก็ขึ้นหมดนะครับ อันนี้เป็นปัจจัยที่2นะครับ ส่วนปัจจัยที่3เนี่ยมันจะมีอันหนึ่งที่ผมก็แอบเล็งๆไว้อยู่ก็คือ ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดเดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงคือมันมีเงินส่วนที่เข้าใจว่าอเมริกาเนี่ยจะต้องจ่าย หนี้ของ หนี้ที่มันเป็นหนี้ของสหรัฐที่มันถึงรอบนะครับ เป็น government debt น่ะเป็นหนี้เป็น public debt อ่ะเป็น หนี้สาธารณะที่มันถึงรอบที่ต้องชำระซึ่งมันจะอยู่ที่ 7.6 trillion ดอลลาร์ ภายในปีภายในระยะเวลาปีหนึ่งเนี่ยมันถึงรอบที่มันจะต้องจ่ายเพราะฉะนั้นไม่ว่าทางใดทางหนึ่งเนี่ยคือ option มันมีอยู่2 option เองก็คือว่า1ก็คือ จ่ายเงินต้นคืนให้กับ คนที่ถือพันธบัตร รัฐบาลใช่ไหม กับ option ที่2ก็คือ roll over ซึ่งใครๆก็คิดว่ามันต้อง roll over แหละเพราะว่าจะหาเงินมาคืนน่าจะลำบากใช่ไหมพอถ้ามัน roll over เนี่ย มันก็ต้องการ ดอกเบี้ยที่มันถูกเพราะว่าต้นทุนทางการเงินจะได้ถูกอันนี้เป็นปัจจัยหนึ่งที่มันจะต้องผลักดันให้ดอกเบี้ยมันลดอยู่แล้วนะครับกับการที่มัน roll over เนี่ยมันเหมือนกับการพิมพ์พันธบัตรรัฐบาลซึ่ง มันน่าจะเป็น positive หรือเป็นบวกกับ Bitcoin นะเพราะว่าโดยพื้นฐานเนี่ยเวลาที่เราพูดถึงราคา Bitcoin เนี่ยมันจะมีความเชื่อมโยงกับปริมาณเงินที่ อยู่ในระบบอันนี้คือ narrative ของมันนะคือ narrative ของ Bitcoin ที่มันเกิดขึ้นมาเลยว่า ปริมาณเงินที่มันพิมพ์มาในระบบเนี่ยมันเหมือนกับ devalue ตัวเองพอมัน devalue ตัวเองเนี่ยมันทำให้จริงๆ Bitcoin ก็อยู่เฉยๆของมันอะใช่ไหมแต่ว่าพอ ตัวมูลค่าของ Bitcoin เนี่ยมันลดลงเนี่ย มันก็ทำให้มูลค่าของเงินดอลลาร์ลดลงเงินดอลลาร์อ่อนเนี่ยมันก็ทำให้ความสามารถในการที่จะเอาดอลลาร์มาซื้อตัว Bitcoin เนี่ยมันลดลงด้วยเพราะนั้นมันก็เลยทำให้เหมือนกับดันราคา Bitcoin ขึ้นนั่นเองนะอันนี้เป็น ปัจจัยที่ ส่วนตัวคิดว่ามันถ้ามันถึง เวลาที่เหมาะสมเนี่ยก็คือภายในระยะเวลาเนี่ยปีนึงเนี่ยไม่น่าจะเกินนี้ซึ่งอาจจะได้เห็นภายในปีนี้ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้น พี่ว่า condition ที่มันจะสุกงอมเนี่ยมันเหมือนกับ อาจจะต้องประกอบกันด้วยปัจจัยประมาณนี้แหละที่จะทำให้มันเกิด trigger ตัวราคาขึ้นจริงๆเนาะแต่ระหว่างนี้ก็ ระวัง bull trap นิดนึงแล้วกันเนาะ
ค่ะพี่บิดถ้าอย่างนั้นขออนุญาตถามคำถามต่อไปเลยนะคะก็คือว่า คือต้องบอกว่าก็มีหลายคนที่เชื่อว่าการปรับฐานของ Bitcoin ใดๆก็ตามเนี่ยพอผ่านจากรอบตรงนี้ไปเป็นไปได้ว่าหลังจากนี้ Bitcoin น่าจะกลับไปเลยแสนได้พี่บิดมองยังไงคะ
อันนี้เห็น ก็เห็นตรงนะ <chuckles> คือแหมปกติอาจจะไม่ค่อยจะชอบพูดเรื่องราคาหรอกกังวลว่าคนที่ฟังแล้วก็จะจับเอาแต่คำพูดของเราแล้วก็แบบ เอาไปบอกคิดว่ามันเป็นข้อเท็จจริงแล้วก็โอ้โฮซื้อตอนนี้กำไรแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่ามันมีความเสี่ยงนะแต่ทั้งหมดเนี่ยคือถ้าดูจากปัจจัยทั้งหมดเนี่ยคิดว่ามันกลับไปยืนที่เดิมเนี่ย ได้แล้วเผลอๆมันจะเลย ไอ้ high เดิมขึ้นไปด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น ถ้าถามว่าหลักที่เป็นแสนเนี่ยก็คิดว่ามันไม่น่าจะมีปัญหานะเพราะว่าล่าสุดดูสิที่มันดีดขึ้นมาแค่ว่า ปลดล็อก เรื่องของความกังวลนักลงทุนแค่เนี้ยมันดันขึ้นไป 93,000 94,000 อ่ะใน หน้าปกวิดีโอบอก 95,000 ใช่ไหม <chuckles> คือ มัน แค่อีกแค่ประมาณสัก 5,000 เนี่ยมันไต่ขึ้นไปเนี่ยว่ามันไม่น่าจะยากถ้า condition มันครบตามที่ผมบอกเนาะคือน่าจะดันแรงหนุนที่มันดันขึ้นไปเนี่ยมันน่าจะเป็นไปได้
ค่ะพี่บิดทีนี้อีกหนึ่งแรงที่ดูเหมือนจะหนุนนะคะนั่นก็คือเรื่องของที่ว่ามันมี global sell off จากสงครามการค้านะคะทีนี้ก็เลยสงสัยว่าถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยค่ะคือเนื่องจากว่ามันจะมีเรื่องของ halving เข้ามาอีกบางคนก็มองว่าไอ้ global sell off เนี่ยน่าจะทำให้เป็นปัจจัยลบต่อฝั่งของ Bitcoin แล้วก็ทำให้ราคามันไปได้ไม่ไกลแต่ว่าอีกมุมนึงก็มองว่าเอ๊ะหรือว่านี่มันจะเป็นปัจจัยที่ไปหนุนกันมากกว่าหรือเปล่าจากเรื่องของสงครามการค้าพี่บิดมองยังไงคะ
คืออย่างแรกที่มองก็ต้องมองว่า Bitcoin มันแปลก <chuckles> คือมันแปลกเนี่ยหมายความว่าจริงๆแล้ว มันแปลกในมุมมองของแต่ละคน มันเป็นอะไรก็ได้ในมุมมองของแต่ละคน คือถ้าเราดูรอบเนี้ย มันแปลกๆตรงที่ว่า คนก็จะถามว่าตกลง Bitcoin เป็น Safe Haven หรือเปล่า หลายๆคนก็อธิบายว่ามันก็น่าจะเป็น Safe Haven พี่ก็เชื่อว่ามันเป็น Safe Haven ทีนี้ถ้าเรามาดูรอบเนี้ยมันแปลกประหลาดตรงที่ว่าถ้ามันเป็น Safe Haven จริงอะ มันต้องขึ้นเหมือนทองดิ แต่ทำไม <chuckles> รอบนี้ คือดูดิคือกลายเป็นว่า มันขึ้นลง เทียบเท่ากับตัว ตลาดทุนเทียบเท่ากับหุ้นน่ะพูดง่ายๆตอนที่คนกังวลเนี่ยทองขึ้นแต่ว่า Bitcoin กับหุ้นตก อันนี้มันเป็นความสัมพันธ์หรือ relative กันเหตุเพราะว่า คนที่เล่นในตลาดทุนเนี่ยเข้ามามีสัดส่วนในการถือ Bitcoin มากขึ้นแล้วก็สถาบันทางการเงินอย่าง ETF อะไรเงี้ย ก็มีเข้ามาถูกไหมเพราะฉะนั้นในเรื่องของรูปแบบหรือวิธีการในการซื้อเนี่ยมันกลายเป็นว่า มันเหมือนกับกลิ่นอายของความเป็นคนที่ใช้เทคนิคในการซื้อในตลาดทุนมันเข้ามา พอสมควรมันถึงกลายเป็นทำให้ pattern หรือรูปแบบของมันน่ะมันเปลี่ยนไปเนาะ ทีนี้ในมุมของพี่เองพี่คิดว่าพอคนมันรู้สึกแบบเนี้ยคือคนที่เข้ามาเนี่ยรู้สึกแบบเนี้ยมันเลย react ตาม คล้ายๆกับ behavior ที่เคยทำในตลาดทุนจริงๆแล้วเนี่ยโดยเนื้อหาของมันเนี่ยพี่คิดว่ามันแล้วแต่มุมมองเลยว่าเรื่องของการเทรดเนี่ยมันจะมีผลหรือเปล่าคือถ้าบางคนเนี่ยมองว่า เอ้ยยังไงเราก็รู้ว่าเราถือยาวอยู่แล้วเนี่ยไอ้สิ่งพวกเนี้ยมันเป็นเหมือน noise ที่แบบว่า ไม่ได้สนใจเลยอย่างพี่เองเนี่ยคือพอเราเป็น long term hodler เนี่ย เราไม่ได้สนใจเลยกับไอ้ noise ช่วง noise ที่มันแบบ ระยะเวลาสั้นๆแค่นี้เพราะเรามองแบบ ยาวกว่านั้นที่ข้ามไปถึงอีกไซเคิลหนึ่งหรืออะไรพวกนี้หรือจริงๆจริงๆเอาจริงๆเนี่ยพี่มองแบบ ยาวกว่านั้นมากๆเลยนะยาวถึงขนาดที่ว่า เป็น wealth แบบ greatest wealth transfer อ่ะก็คือกลุ่มคนที่ถือทอง ไม่อยู่แล้วในโลกอะไรเงี้ย คือนั่นคือจุดที่ wealth มันจะถูก transfer มาถึงกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เขาโอเคกับ Bitcoin มากกว่าโอเคกับทองอันเนี้ยคือจุดที่แบบเรามองข้ามช็อตไปประมาณนั้นแต่ในจุดณตอนนี้มันพอเราดูในระยะเวลาหรือกรอบสั้นๆเนี่ยมันก็จะเห็น pattern ที่มันแปลกๆแล้วก็คนที่เข้ามาก็จะเหมือน react กับตลาดตามความคุ้นชินหรือตามกลยุทธ์หรือ strategy ที่ตัวเองมีนะครับก็เห็นประมาณนี้ผมคิดว่าเราต้องดูว่าเราเป็นคนเล่นสั้นหรือเป็นคนเล่นยาวคือถ้าเป็นคนที่เล่นยาวเนี่ยอาจจะให้ point of view หรือว่ามุมมองที่แตกต่างออกไปก็คือ ดูว่าเราถือยาวได้ขนาดไหน time horizon ของเรายาวพอถึง cycle ที่เท่าไหร่ แล้ว กลยุทธ์ของเราเดี๋ยวมันจะบอกเอง ถ้าเล่นสั้นๆเนี่ยมันก็อาจจะต้อง react ตามนี้ครับตามคล้ายๆกับที่ตลาดทุนเป็น
Follow the money.